จากที่พระสงฆ์รับ ถวายภัตตาหารเช้าแล้วพี่น้องเฮาก็จังกินข้าวร่วมกัน ในส่วนน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มเป็นน้ำขวดเด้อ บ่ใส่แก้วปานใดนะครับเป็นน้ำขวดหยิบผู้ละขวดเลยขวดน้อยขวดใหญ่ตามอัธยาศัยมันจังง่ายนะ ในส่วนของอาหารกับ ทางแม่ครัวเพิ่นก็คงจะได้จัดเตรียมออกมาให้พี่ให้น้องนะครับ พิธีถ่ายภาพไว้หลายๆเด้อพี่น้องเฮาใส่บาตร พิธีอยู่ไส ถ่ายเด้อ คุณพ่อคุณแม่บรรยากาศ ถ่ายไปแน่
เป็นจังห้องเหียงตองตองจังกองเกียรติ ยามีหมดหมอดเหียนให้เงากะเสียนอยู่สำบาย พวงพระแต่งมาได้เทียนตามใจไหววันทา พวงพระสงฆ์มาไหว ขอวัด อี
คุณพ่อคุณแม่ที่ได้มาร่วมในพิธี
ส่วน มิ่งแก้ว ล้วนกระบวน
ทั้งแม่ครัวก็ดี ทั้งในครัวเด้อใส่บาตรนำกันนะครับ แล้วก็จะเลยเข้าสู่พิธีการทางศาสนาในช่วงแรก การไหว้พระรับศีล พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็จะได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นขวัญเป็นกำลังใจทุกท่านได้มาฟังพระปริตรนำกัน แล้ว ก่อนที่จะได้ถวายภัตตาหารก็สิขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้เพิ่นได้เมตตา ทักษิณารับทักษิณาอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพชน ทั้งสองฝั่งสองฝ่าย ของตัวกับผมเอง บ่ว่าจะเป็นทั้งกรรมฝ่ายพ่อพี่น้อง บรรพบุรุษจากทั้งนาไฮใหญ่อำเภอศรีนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ และก็บรรพบุรุษทั้งฝ่ายแม่ คุณบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศส่วนกุศลให้เพิ่น นะครับ ขอเชิญเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลมาฮอดแล้วก็ดี ขอบคุณพี่ๆดูแลอำนวยความสะดวกพร้อมนะครับ ย้อนว่าพิธีเช้าก็เลยบ่กางเต็นท์ กินข้าวแล้วก็บ่น่าจะเกิน 9:30 นคือสิบ่ทันแดดแห้ง ผู้ขาก็เลยว่าบ่เอาบ่กางเต็นท์ดอก ก็ให้พี่น้องเฮานั่งอยู่นำฮ่มไม้ไส้ผ้านี่ล่ะนะครับ หลังจากพิธีสงฆ์เรียบร้อยถวายภัตตาหารเช้าแล้ว ก็จะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญ ให้กับคุณแม่สมพรสุโข ซึ่งเพิ่นกะเป็นแม่ของกระผมนี่แหละ กะปีนี้กะครบรอบ 1 ปีเพิ่นเข้ารับการรักษาตัว ตอนนี้ก็มาเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นสิริเป็นมงคล สู่ขวัญบายศรีสู่ขวัญ รวมถึงสู่ขวัญให้ญาติพี่น้อง ให้ครอบครัววงศ์วานคณาญาติ รวมถึง โดยภาวะเนื้องอกในไขสันหลังนะครับ เขานอนโรงพยาบาลวันที่ 9 มกราคม ปี 66 ผ่าตัดวันที่ 18 มกราคม ออกมาวันที่ 13 กุมภา นอนโรงพยาบาลเดือนกับ 3 มื้อนะครับ ก็ครบรอบปีเมื่อวันที่ 18 ก็ซึ่งเป็นวันเกิดผมพอดี มื้อเพิ่นผ่าตัดปีที่แล้วนะครับ ก็เลยเอาปีนี้สิพาทำบุญ ชวนเพิ่นเฮ็ดบุญ เพื่อเป็นกำลังใจ ที่ได้ประกอบพิธีกระทำลาบาสีให้พ่อ ตั้งใจว่าอยากเฮ็ดดนแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าก็ด้วยภาวะ ด้วยเหตุ ด้วยความจำเป็น ก็เลยเอามื้อนี้ล่ะ เหมาะแล้ว ดีแล้ว สมแล้วนะ ก็ได้ไปกราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านหลวงพ่อพระอาจารย์พระครูพงษ์ เพิ่นก็เมตตารับนิมนต์ พร้อมโดยคณะสงฆ์ห้ารูปที่เพิ่นมามื้อนี้นะครับ มื้อนี้วันที่ 28 มกราคม ก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์สิ้นเดือน
Tena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Na svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Visuddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā
balappattā
paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
ภวตุ
สัพ
ผู้บรรพบุรุษกตเวทีคือตอบแทนคุณ หรือตอนที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ดี เฮาก็พยายามทำคือเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวพ่อกับแม่อยู่เสมออย่างนี้แหละ หลังจากเพิ่นที่ละโลกไปแล้วคือจะเห็นนี่แหละก็ทำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่น นี่เพิ่นว่าห้ามแรก ห้ามลืมบรรพบุรุษ นะ ตอบแทน บรรพบุรุษคือกตัญญูกตเวทิตา ห้ามที่สอง ห้ามหนึ่งเด้อ ห้ามลืมบรรพบุรุษห้ามสอง ห้ามหลงตัวเอง เฮาเกิดเป็นมนุษย์เฮาเกิดเป็นคน เมื่อ เฮามาจากดิน เฮามาจากดินมือหนึ่งเฮาก็ได้มาใช้ชีวิตประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือเป็นใหญ่เป็นโต ก็อย่าลืมเจ้าของ เจ้าของเป็นแบบใด ก็ให้เป็นแบบนั้น ทางพระเรียกว่าอัตตสมานตตาคือเสมอต้นเสมอปลาย เป็นคนใหญ่ให้เป็นคนอย่างนั้น ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้แบบนี้แหละนั่นแหละคือมหาเสน่ห์ เด้อบ่ต้องไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งใดถ้าเฮาเสมอต้นเสมอปลายอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเสน่ห์ของตัวเอง ให้รู้จักเจ้าของ ห้ามหลงตัวเอง เด้อห้ามสองแล้ว ห้ามสามห้ามหยัง ห้ามยุ่งเรื่องของคนอื่น ยินอยู่บ่ ห้ามไปยุ่งเรื่องของคนอื่นอีหยังบ่แม่นของเรื่องของเฮาอย่าสิไปอยากรู้อยากเห็นเอ้ยแบบนี้เป็นบ้านนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นอย่าไปพูดเด็ดขาด เด้อโยมพ่อโยมแม่เด้ออันนั้นน่ะเป็นสาเหตุความนั่น เป็นความบ่ไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้ว ฟังกับเพิ่นๆไป เฮ็ดครอบครัวเจ้าของดีๆ ห้ามเว้าพื้นคนอื่นนั่นแหละ ห้ามยุ่งเรื่องของคนอื่นห้ามที่สาม ห้ามที่สี่ ห้าม ยุแย่ ห้ามเว้า ยุแย่งยุแย่ให้หมู่อื่นแตกแยก ตัวนี้ตัวสำคัญ ห้ามยุแย่ให้แตกแยก คนเฮา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเฮาชาวพุทธคนไทยของเฮานี่ ต้องมีความสมัครสมานสามัคคีที่ไหนมีความสามัคคีที่นั่นมีความเจริญ เริ่มต้นจากครอบครัว ถ้าครอบครัวเฮามีความสามัคคีหมู่บ้านเฮามีความสามัคคีอำเภอเฮาตำบลเฮามีความสามัคคีจังหวัดเฮามีความสามัคคีประเทศเรามีความสามัคคีประเทศเราก็จะเจริญ ครอบครัวเฮาก็เจริญ ดังนั้นสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ ถ้าเราพูดออกไปแล้วมีความแตกแยกก็อย่าไปทำห้ามที่สี่เด้อห้ามยุแย่ให้แตกแยกห้ามที่ห้า ห้ามไม่ให้รักษาคำพูด ฟังให้ดีๆนะ ห้ามไม่รักษาคำพูด แต่กลับกัน คือเป็นคนที่มีความจริงใจมีความสัตย์มีความมีสัจจะบอกอีหยังให้รักษาความบอกเจ้าของ เข้าใจบ่ ให้เชื่อมั่นในคำเว้าเจ้าของ บ่ต้องไปพูดออกไปแล้ว ก็ให้รักษาคำเว้าเจ้าของ อย่าสิไปปล่อยมันทิ้งไป นี่ ให้เป็นคนที่จริงจังกับเจ้าของ มีความมีสัจจะ ห้ามสุดท้าย ก็คือห้ามสุรานารี ห้ามสุรานารีก็คือสุรา หรือบ้านเฮาเอิ้นเหล้านี่ นั่น ยาคูเราเห็นอยู่นั่น ตั้งอยู่นั่น เหล้านี่เป็นสาเหตุอิหยังต่าง
ๆ เหล้าคายดอกผม
แม่นอยู่ คิดอยู่ <laughs> เหล้านั่นเป็นสาเหตุทำให้ผิดหมดทั้งห้าข้อ หนึ่ง โหดร้าย สอง มือไว สาม ใจเร็ว สี่ ขี้บ่น ห้า หมดสติ คือพื้นฐานชีวิตคือศีลห้า เหล้าเป็นสาเหตุให้เกิดอบายมุข กินได้ในสังคมแม่น แต่ให้มีสติ นี่ เหล้าผิดลูกผิดเมียกะหลาย พาผิดลูกผิดเมียกะหลาย นั่นมื้อนี้ โอวาทให้หกห้าม จำได้บ่ ห้ามลืมบรรพบุรุษ ห้ามหลงเจ้าของ ห้ามยุ่งเรื่องของคนอื่น ห้ามพูดยุแยให้แตกแยก ห้ามไม่รักษาคำเว้าเจ้าของ ห้ามสุรานารี ฝากโยมพ่อโยมแม่ ฝากเจ้าภาพ ฝากพี่ฝากน้อง บ้านโนนก่อทุกผู้ทุกคนเนาะ ในปีใหม่นี้ก็ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณงามความดีที่ออกตนญาติโยมได้ทำมา ก็ขอจงเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย อำนวยอวยพรให้โยมพ่อโยมแม่ออกตนญาติโยมบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้ความปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ทุกๆผู้ทุกๆคนเทอญ
สาธุ ธรณีและยมยา ทุกเรื่องลามหาไมนิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกู้ตน สถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรี ราชสร้างหลวงกวงและหลวงฮีไตรลีพี เหนือผาใดผาดังกำฝ่ายซ้ายกรุงศรีอโยธยากำฝ่ายขวา เด่นแก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศห้องอาณา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าตนฮักษา ยังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเขา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ตนฮักษายังจตุปทาพระบาทผู้นำลอดอาจหนองหานหลวงกับทั้งปวง เทพยดาเจ้าทั้งหลาย ตน สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิ เค วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะลาถะละวิสะเม ยักขาคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ อายาจะนะกาโล อะยัมภะทันตา อายาจะนะกาโล อะยัมภะทันตา อายาจะนะกาโล อะยัมภะทันตา สี สี สิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษ อติเรกเตโช ชัยยตุภวัง ชัยมังคลา ชัยมหามงคล ปุนแปงดีเลิศแล้ว พาขวัญแก้วยกย่อมามีทั้งข่าว
ให้แม่กับจ้าเจ้าไป
เออ แม่อยู่นอกขาปั้น บ่แม่น
แม่นั่น
ขาปั้น
พี่ลูกแม่เด้อ
ยองๆ บ่ได้
ข้าวกินน้ำ
คนไปบ่ได้เลยแม่
กินน้ำออกมานี่โลด
นั่งเอาดอก อย่าฟ้าวจับ ห่วย ให้กว่านี้กว่าแม่ อย่าฟ้าวจับ
น่ะ
ให้กวาดหนี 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 ไป ไปตะเวนตก เขานอนก่อน เขาค่ำน้ำเขา
ไป
ละ เอาดีกวาดเข้าเด้อ ดีกวาดเข้าเด้อนางเด้อ ให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืน อายุหลวงได้พอฮ้อย อายุน้อยได้พอพันพุ้นละ บ่ให้เจ็บให้ไข้แต่นี้ต่อไป ให้เจ้าสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ต่อไปอยู่ได้หั่นล่ะเล่า
และก็ให้ครอบครัวเจ้ามีความสุขความเจริญ คิดเงินได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้อายุมั่นขวัญยืนตลอดลูกหลานครอบครัวเด้อ
บ่ให้นั่งหากินนอนหากินคือเก่าเด้ ให้ได้ไป
บ่ให้นั่งกินนอนกินให้ย่างได้แล้วได้
อันนี้ก็นั่งกินนอนกิน
ดีกว่าเขา ดีกว่า
ให้นั่งกินนอนกิน เพิ่นอวยพรให้กันนั่น
อันได้อยู่ดอก ข้อยเห็นเพิ่นมาเบิ่งแม่หนู นั่งเว้าจ้อยๆ อยู่ โอ้ เพิ่นแข็งแรง
นั่งอยู่นี่เด้ นั่งยกมาโลด
ยกมานี่
ผูกแขนแล้ว
หนักบ่
เออ เดี๋ยวจังไงผู้สาวเพิ่นกำลังถ่ายรูปอยู่น่ะ ยกมาน่ะ
นี่ มานั่งนี่ก็ได้ตัว
มันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ สัพพทุกขัง นิสสรณะนิพพานะสัจฉิกิริยนัตถายะ เอวัง คัจฉติ เหตวา สุธัมมวิเศโส พุทโธ ภควาติ ปูชาทยามา สาธุ สาธุ โอกาสะ โอกาสะ ผู้ข้าขออัญเชิญท้าวนาคาธิบดี ผู้มีฤทธิศักดาเดชในขอบเขตมหาสมุทรจักรวาล พิภพบาดาลบารมีแก่กล้า ผู้ข้าขออาราธนา เอายังคุณพญาอนันตนาคราชมาอยู่บ่าซ้าย คุณพญามุจรินนาคราชมาอยู่บ่าขวา คุณพญาภุชงค์นาคราชมาอยู่เหนือเศียร คุณพญาศรี
ไปฟ้อนอีกไป คนงามไปฟ้อนนี่เร็ว